จิตสงบเฉยๆแต่ไม่ตั้งมั่นไม่เจริญปัญญานะจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยสงบอยู่ในตัวเองแต่อารมณ์ไม่สงบจิตนั้นสงบจิตเป็นหนึ่งอารมณ์ไม่สงบอารมณ์จะเคลื่อนตลอด นะถ้าสมถะนะสมาธิชนิดแรกจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งแล้วเข้าไปเกาะอยู่ด้วยกันนะเช่นเราดูท้องพองยุบจิตไปจับอยู่ที่ท้องจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งอย่างนี้สมถะเป็นสมาธิชนิดที่ชนิดที่หนึ่ง เรียกอารามณูปนิชฌานแต่ถ้าจิตมันตั้งมั่นเป็นคนดูจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นแสนเป็นล้านเลยเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยอย่างนี้เรียกว่าจิตที่ตั้งมั่นสมาธิที่เราต้องการคือสมาธิอย่างหลังนี้นะที่จะใช้เดินปัญญาแต่ว่าเมื่อเดินปัญญาจนเหนื่อยแล้วเราก็เอาจิตเข้าไปจับอยู่ในอารมณ์มันเดียวให้จิตได้พักผ่อนนะพอจิตมีแรงแล้วก็ถอยออกมาเป็นคนดูตั้งมั่นขึ้นมาอีก เราจะไม่สามารถบรรลุมรรคผลในชีวิตนี้ได้ถ้าเราไม่มีจิตที่ตั้งมั่น งั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องแตกหักที่เราต้องเรียนให้ได้ เมื่อ สามสิบ สี่สิบ ปีก่อนสามสิบกว่าปีมาแล้วหลวงพ่อเข้าไปหาครูบาอาจารย์ เข้าไปที่ไหนนะครูบาอาจารย์พูดแต่คำว่าให้มีจิตผู้รู้ จิตผู้รู้คืออะไรก็คือจิตที่เป็นคนดู ก็คือจิตที่ตั้งมั่นนั่นเองแล้วมันจะเห็นว่าร่างกายหรือความสุขความทุกข์กุศลอกุศลอะไรแยกออกไปต่างหากเป็นของถูกดูจิตเป็นคนดู เนี่ยจิตที่เป็นคนดูนั่นก็คือจิตที่ตั้งมั่นจิตที่มีสัมมาสมาธิ ถ้าไม่มีจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ดูนะจิตก็จะเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งไม่สามารถเห็นความจริงได้ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากเลยถ้าเราไม่ได้เรียนให้ถ่องแท้นะ เราก็จะเชื่อตามๆกันชอบพูดกันเคยปากนะว่าถ้าไม่มีสมาธิจะไม่เกิดปัญญาไม่ได้รู้เลยว่าสมาธิมีหลายชนิดต้องบอกว่าถ้าไม่มีสมาธิชนิดจิตตั้งมั่นก็จะไม่เกิดปัญญาอันนั้นถึงจะพูดถูกถ้าสมาธิจิตสงบอย่างเดินจงกรมจิตไปอยู่ที่เท้านิ่งอยู่ที่เท้าปัญญาไม่เกิดหรอกนะจิตเป็นนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวไม่มีปัญญา งั้นเราต้องพยายามฝึกสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นให้ได้ สมาธิที่สงบเนี่ยวิธีฝึกนะก็คือน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขอย่างต่อเนื่อง สมาธิที่จิตตั้งมั่นเนี่ยวิธีฝึกคือใช้สติรู้ทันจิตที่เคลื่อนไปคิดนะสำหรับพวกเราชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยเราทรงฌานไม่ได้นะหน้าตาพวกเราไม่ค่อยได้เข้าฌานหรอกเพราะงั้นเราอาศัยการที่รู้ทันจิตที่เคลื่อน ทันทีที่เรารู้ทันจิตที่หนีไปคิดปุ๊บนะจิตจะตั้งมั่นขึ้นเป็นขณะขณะเรียกว่ามีสมาธิที่เรียกคณิกะสมาธิ สมาธิเป็นขณะขณะอย่าดูถูกนะ เวลาที่เกิดอริยมรรคใช้เวลาหนึ่งขณะจิตเท่านั้นไม่มีสองขณะด้วยซ้ำไป งั้นไม่จำเป็นต้องหิวโหยอยากได้สมาธิยาวเข้าอัปปนา เข้าอัปปนาไม่ได้แล้วโอ้ชาตินี้อาภัพไม่มีทางบรรลุมรรคผลไม่จริงเลย นะบางคนบอกต้องเข้าฌานก่อนถึงจะ ต้องฝึกเข้าฌานนะถึงจะบรรลุมรรคผลได้ไม่จริงเลยนะ